วัสดีค่ะ ผู้ใหญ่ใจดี วันที่ 22 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันเกิดของมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม ในปีนี้ มูลนิธิครบรอบ 44 ปีแล้วนะคะ หนูน้องธัญญาขอเป็นตัวแทนจากมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ให้ความช่วยเหลือ แล้วแบ่งปันน้ำใจให้กับหนูและเพื่อนๆ หนูขอขอบคุณมากๆ นะคะ หนูขออวยพรให้ผู้ใหญ่ใจดีมีความสุขมากๆ นะคะ หากมีโอกาสมาเยี่ยมพวกหนูได้ที่มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม บ้านเด็กอ่อนเสือใหญ่ บ้านสมวัย บ้านแห่งความหวัง และบ้านศรีนครินทร์ค่ะ แล้วพบกันนะคะ ในโอกาสครบรอบ 44 ปี มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม หนูขอเชิญชวนผู้ใหญ่ใจดีร่วมแบ่งปันน้ำใจให้กับหนูและเพื่อนๆ เริ่มต้นที่ 14 บาทนะคะ ขอบพระคุณค่ะ มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม ครบรอบ 44 ปีแล้วนะคะ
มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม เพาะพันธุ์กิ่งชำกิ่งตอน
ปลูกรักที่ครอบครัวก่อน
เพื่อสร้างโลกนี้ให้งดงาม